สวัสดีครับ วันนี้นะครับ DABOMB On Air Journey Movie จะพาทุกคนมา อนุสาวรีย์กวีเอกของโลกนะครับ ท่านสุนทรภู่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ ได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกนะครับ ผลงานของท่านนะครับ ที่เป็นที่เลื่องลือและรู้จักกันไปทั่วโลก ก็คือเรื่องพระอภัยมณีครับ สุนทรภู่ได้รับการศึกษาที่สำนักวัดชีปะขาว วัดศรีสุดาราม จังหวัดธนบุรี ท่านเกิดในวันที่ 26 มิถุนายน บิดาเป็นชาวบ้านกล่ำ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง อนุสาวรีย์ของท่านสุนทรภู่อยู่ไม่ไกลจากทะเล เดินทางไปอีกไม่นานก็ถึง เดี๋ยวเราจะพาไปดูทะเลใกล้ๆกันครับ ทะเล หาดแหลมแม่พิมพ์ ตอนนี้ก็มาถึงทะเลแถวบ้านนะครับ แหลมแม่พิมพ์นะครับ เดินมา ขี่รถมาใกล้ๆครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เย็นๆนะครับ บรรยากาศก็จะแบบ เงียบๆนะครับ ทะเลแหลมแม่พิมพ์ครับ